นักกีฬา เคารพประธานทั้งหมดตรง นักกีฬาทั้งหมดกลับหลัง หัน ลำดับต่อไปเราจะชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะครับขอเชิญตัวแทนที่ฝึกซ้อมไว้ครับประจำที่เสาธงทุกต้นเลยครับ เคารพธงชาติ ธงขึ้น ตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจร่วนไม้ รักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะให้ใครคมขี ราเรือทุกญาติชาติพลี ทะเลิกประเทศไทยทวีวิชัยชโย นักกีฬาทั้งหมดกับหลังหัน ลำดับต่อไปขอเชิญคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกท่านตั้งแถวที่หน้าประธาน ขอเรียนเชิญครับ นำโดย รองผู้อำนวยการ สุรัตน์กันล้อม คุณครูวิทยาปลื้มใจหัวหน้าหมวด พลานามัย และคุณครูของโรงเรียนเขาย้อยวิทยาครับ นี่ครับ ชมหน้าพลังหนุ่มสาว และผู้เฒ่าบางส่วนนะครับ เสื้อกีฬาปีนี้เป็นการออกแบบโดยนักเรียนเขาย้อยวิทยานะครับทั้งของนักเรียนและของคุณครูนะครับ ด้วยความภาคภูมิใจ วันนี้เราใส่พร้อมกันหมด ครับแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญ ท่าน สุขสันต์ อังคีนันท์นะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีครับได้กรุณา ให้เกียรติเป็นประธานรับฟังกล่าวรายงานจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเขาย้อยวิทยาครับท่านผู้อำนวยการชลิตระหว่างบ้านครับ
เรียนท่านสุขสันต์ อังกีนันท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี ประธาน ในพิธี กระผมนายชลิตระหว่างบ้านในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนร่มยางเกม โรงเรียนเขาย้อยวิทยาประจำปี 2558 ตลอดจนนักกีฬาคณะกรรมการสถานศึกษาผู้นำองค์กรต่างๆผู้บริหารโรงเรียนในอำเภอเขาย้อยรู้สึกเป็นเกียรติที่ท่าน ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้กระผมขอกราบเรียนถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันดังต่อไปนี้ 1. เพื่อพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาให้มีประสิทธิภาพบรรลุเป้าหมายของหลักสูตรการจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดทักษะทางการกีฬา ปลูกฝังเยาวชนให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติด 3. เพื่อสร้างความสมานฉันท์และสัมพันธ์อันดีระหว่างนักเรียน 4. เพื่อดำรงไว้ซึ่งกีฬาประเพณีของโรงเรียนสืบต่อไป ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้มีนักเรียนและครูฝึกสอนจากโรงเรียน ครูผู้ฝึกสอนจากของโรงเรียนเขาย้อยวิทยาเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนดังนี้ 1. สีเหลือง 2. สีม่วง 3. สีแดง 4. สีฟ้า รวมนักเรียนทั้งหมด 806 คน คณะครูบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 89 คน โดยได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์กรปกครอง ชุมชนที่เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา การแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างดียิ่ง ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวให้โอวาทและเปิดการแข่งขัน กีฬา กีฬานักเรียน ร่มยางเกม โรงเรียนเขาย้อยวิทยาต่อไปขอกราบเรียนเชิญ
ครับขอขอบพระคุณคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนเขาย้อยวิทยาที่ได้เชิญผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนเขาย้อยวิทยาประจำปี 2558 ในวันนี้ การกีฬานับว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เด็กและเยาวชนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีน้ำใจเป็นนักกีฬา มีทักษะที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ การเป็นนักกีฬาที่ดีจะต้องหมั่นฝึกฝน มีความมานะพยายามอยู่เสมอถึงจะเป็นผู้ชนะได้ แต่ชนะในที่นี้ควรหมายถึงชนะใจตัวเอง ชนะใจคู่แข่งขัน และชนะใจคนดู ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ชนะที่แท้จริง และข้าพเจ้าขอขอบคุณแทนโรงเรียนเขาย้อยวิทยาที่ท่านทั้งหลายหลายหน่วยงานได้ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาภายในในครั้งนี้ ให้เป็นไปด้วยความสมบูรณ์ ท้ายที่สุดนี้ขออวยพรให้การแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนเขาย้อยวิทยาร่มยางเกม เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ได้เวลาอันสมควรแล้วขอบารมีหลวงพ่อปู่เอ๋ย อดีตเจ้าอาวาสวัดยางและพระครูโสพลพัชรธรรมหลวงพ่อเย็นเจ้าอาวาสวัดยางองค์ปัจจุบัน จงดลบันดาลให้คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ คิดอะไรขอให้สมความปรารถนา บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนเขาย้อยวิทยา ร่มยางเกม ประจำปีการศึกษา 2558 ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
และขอกราบเรียนเชิญท่านประธานลั่นฆ้องชัย อีกครั้งครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ร่วม บันทึกภาพลั่นฆ้องชัยกับท่านประธานด้วยครับขอกราบเรียนเชิญครับ เดี๋ยวเราปรบมือดังๆหลังจากที่ท่านประธานได้ลั่นฆ้องแล้วนะครับ ปรบมือ บันทึกภาพด้วยครับบันทึกภาพครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับกราบขอบคุณท่านประธานครับขอเรียนเชิญท่าน เดี๋ยวจะได้ชมขบวน กีฬาของเราผ่าน แสดงหน้าท่านประธานครับคุณครูขวาหันครับ กลับเข้าที่ครับ ไม่ทันแล้วครับ ลำดับต่อไปจะเป็น